ไพรเมอร์ตัวโปรดของสาวๆ หลายคนจาก Smashbox ที่เด่นดังเรื่องคุณสมบัติในการอำพรางรูขุมขนและร่องลึกต่างๆ ให้ดูตื้นขึ้น โดยเฉพาะเพื่อเตรียมพร้อมผิวให้เรียบเนียนกริบก่อนการแต่งหน้า เสริมความพิเศษตรงที่เป็นสูตร Water Base จึงไม่หนาเตอะไม่หนักหน้าทั้งยังไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนและน้ำมัน จึงเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับสาวๆ ผิวมันปราศจากน้ำหอมและสารกันเสียสาวผิวบอบบางก็หมดห่วงและที่สำคัญรุ่นนี้กันน้ำกันเหงื่อได้ดี จึงทำให้เมคอัพติดทนนานตลอดวัน สมกับที่เคยได้รับรางวัล Allure Best of Beauty Award มาแล้วเลยค่ะ ไพรเมอร์ที่ช่วยปิดรูขุมขนหลายยี่ห้อมักจะมีลักษณะที่ค่อนข้าง matte ไปกับผิว ทำให้คนที่มีผิวแห้งใช้แล้วเกิดอาการลอกเป็นขุยตามมา แต่ไพรเมอร์รุ่นนี้มีทั้งประสิทธิภาพในการอำพรางรูขุมขนได้อย่างดี แถมยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยวิตามินอ ีที่เสริมมาในไพรเมอร์อีกด้วย หลายคนติดใจในเนื้อสัมผัสที่มีความนุ่มลื่นและเกลี่ยได้ง่าย ในขณะเดียวกันมีผู้ใช้บางกลุ่มเห็นผลในเรื่องของการอำพรางริ้วรอยร่องลึกอีกด้วย Cute Press เป็นแบรนด์เมคอัพที่ครองใจสาวไทยมานานด้วยราคาที่เป็นมิตรและคุณภาพเป็นที่ยอมรับ โดยไพรเมอร์รุ่นนี้ของทางแบรนด์ได้กลายเป็นที่นิยมด้วยจุดเด่นหลักๆ คือสูตร oil free ที่ช่วยลดและควบคุมความมันบนผิวหน้าได้อย่างดี ช่วยอำพรางรูขุมขนกว้างให้ลดเลือนลงทำให้ผิวหน้ามีความเรียบเนียนมากขึ้น อีกข้อสำคัญที่หลายคนติดใจคือไพรเมอร์รุ่นนี้ช่วยปรับความสว่างให้ผิวดูกระจ่างใสและเปล่งประกายอีกด้วย ไพรเมอร์ถูกและดีอันดับหนึ่งมาจากแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Wet NY ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องสำอางราคาประหยัดแต่คุณภาพเกินราคา ผู้ใช้ส่วนใหญ่เทคะแนนให้ไพรเมอร์รุ่นนี้ตรงที่ความสามารถในการปกปิดริ้วรอย ร่องลึกบนใบหน้าพร้อมทั้งช่วยกลบอำพรางรูขุมขน เพื่อให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้น อีกทั้งยังสามารถควบคุมความมันส่วนเกินบนใบหน้าทำให้เครื่องสำอางของคุณไม่ไหลเยิ้มเป็นคราบในระหว่างวัน หลายคนยังชอบที่ไพรเมอร์มีเนื้อนุ่มละเอียดเกลี่ยได้ง่ายทั่วผิว ไพรเมอร์จากแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังระดับโลกอย่าง Revlon ก็เข้าทำเนียบถูกและดีด้วยเช่นกัน โดยช่วยทั้งเติมเต็มร่องรูขุมขนบนใบหน้าเพื่อช่วยให้ผิวของคุณดูเรียบเนียนเมื่อลงเมคอัพ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความสว่างให้กับใบหน้าเพื่อลดความหมองคล้ำลง หลายคนชื่นชอบที่ไพรเมอร์ช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดี และช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้น แต่บางคนไม่ชอบที่เนื้อสัมผัสค่อนข้างเหนียวและเกลี่ยยาก เป็นไพรเมอร์ราคาย่อมเยามากๆอีกยี่ห้อที่มาพร้อมคุณสมบัติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคุมมันกันน้ำและเหงื่อจึงช่วยให้เมคอัพของคุณมีความติดทนยาวนาน จากความเห็นผู้ใช้ยังประทับใจเนื้อนุ่มลื่น เกลี่ยได้ง่ายที่ช่วยอำพรางรูขุมขนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีสารบำรุงให้ความชุ่มชื้นกับผิวอย่างน้ำดอกกุหลาบช่วยให้ผิวไม่แห้งจนเกินไปและยังไม่มีส่วนผสมของพาราเบนหรือแอลกอฮอล์อีกด้วยค่ะ มาถึงไพรเมอร์ที่จะทำให้คนที่มีผิวแพ้ง่ายต้องร้องเฮจากแบรนด์ Innisfree ที่มักจะเลือกใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติมาเป็นส่วนประกอบเช่นเดียวกับไพรเมอร์รุ่นนี้ที่มีคุณสมบัติในการปกปิดรูขุมขนได้อย่างดีเยี่ยม ผู้ใช้หลายคนยังหลงรักเนื้อสัมผัสที่มีความบางเบาและลื่นทำให้เกลี่ยได้ง่ายทั่วใบหน้าควบคุมความมันโดยที่ยังทำให้ผิวได้หายใจ อีกทั้งยังไม่ใช้ส่วนผสมที่เป็นสารก่อให้เกิดการระคายเคืองอย่างน้ำมันแร่อีกด้วย ไพรเมอร์ที่จัดว่าเป็นเบอร์ท็อปของคนที่มีผิวแห้ง เนื่องจากมีการใช้ส่วนผสมที่ชื่อว่า Peptide Expert ที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวทำให้เครื่องสำอางติดทนอยู่บนผิวหน้าได้นานขึ้น อีกทั้งยังอำพรางรูขุมขนจึงทำให้ผิวดูเรียบเนียน นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจาก White Sapphire ที่ช่วยเพิ่มการกระจายแสงบนผิวทำให้ผิวคุณนั้นดูเปล่งปลั่งมากขึ้น หลายคนยังประทับใจที่ไพรเมอร์มีความบางเบา ไม่ทิ้งคราบเอาไว้บนใบหน้า Catrice ก็เป็นอีกแบรนด์เครื่องสำอางราคาประหยัดที่เชื่อถือได้ โดยมีไอเทมไพรเมอร์วางขายหลายรุ่น แต่รุ่นนี้เป็นที่นิยมมากเป็นพิเศษ เพราะนอกจากจะช่วยเบลอรูขุมขน เพื่อให้ผิวมีความเรียบลื่นให้สามารถลงรองพื้นหรือเมคอัพได้อย่างเนียนสวยแล้ว ยังช่วยให้เครื่องสำอางมีความติดทนอยู่บนผิวหน้าได้ยาวนานขึ้นอีกด้วย ผู้ใช้หลายคนยังถูกใจเรื่องของเนื้อสัมผัสที่มีความบางเบาและสามารถเกลี่ยได้ง่ายทั่วใบหน้า ไพรเมอร์ที่ราคาประหยัดอยู่ในงบประมาณที่ไม่เกิน 200 บาท ช่วยอำพรางรูขุมขนเพื่อให้คุณเกลี่ยรองพื้นหรือเมคอัพได้อย่างเรียบเนียนมากขึ้น มีให้เลือกกันถึง 3 สี โดยแต่ละสีนั้นสามารถช่วยทั้งในเรื่องควบคุมความส่วนเกิน กลบรอยแดงจากสิวและเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวที่หมองคล้ำ ผู้ใช้ส่วนใหญ่เห็นผลในเรื่องของการคุมความมันส่วนเกิน แต่ในเรื่องของอำพรางรูขุมขนยังทำได้ไม่ค่อยได้ตามคาดหวัง
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด